ตัวใหญ่จังเลยนะตุ๊กตานายน่ะ ตัวของฉันสิ ของฉันตัวเล็กๆ ฮิฮิ คุณกิยูลองกอดดูไหมล่ะครับ ตัวใหญ่แล้วกอดง่ายกว่าแฮะ จริงๆด้วยครับ ตัวใหญ่กอดง่ายกว่าจริงๆด้วย ตัวคุณกิยูหอมไม่มีอะไรน่ากอดเท่ากับคุณกิยูอีกแล้ว เออ เออ เสร็จมันจนได้เนี่ย Alert Alert ต่อจากนี้เป็นการแถลงการของแอดมินล้วนๆ ใครที่ไม่อยากฟังแอดบ่นหรือว่าจะดูแถลงการนี่ก็ เปลี่ยนได้นะครับ <laughs> โอเค ก็เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ ก็โอเคครับ นะฮะ ต่อจากนี้แอดมินคิดว่าจะทำการ์ตูนวายเรื่องอื่นควบคู่ไปด้วยนอกจากดาบพิฆาตอสูรที่เป็นคู่จิ้นระหว่างคุณกิยูกับทันจิโร่แล้วเนี่ย อ่า แอดคิดว่าในหัวที่คิดว่าในหัวที่คิดไว้ที่อยากทำนี่ ก็จะมีเชน แล้วก็เนโกจิชิ หรือบ้านนี้มีแมวใหญ่นะ ก็ แอดก็จะพยายามทำให้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วกันนะ <laughs> ใครที่ใครที่บ่นบอกแอดไม่ลงคลิป แอดลงคลิปช้าเลยอ่ะ ก็ขอโทษด้วยนะ ก็คือ แอดยังแก้กลางภาคไม่เสร็จ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ผลแค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย Happy Valentine ครับทุกคน